ปาดพี่น้อง ข้าวโพดเขาคืองามนะครับนั่น เพียงอกแล้วครับนั่น มาไหนงามๆก็ จะถ่วมหัวแล้วครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องพามาดูป่ากระโพดครับฉีดยาป่ากระโพด ของเจ้าของก็ คืออยู่ครับนี่ทรงคือละ คือข้าวโพดแล้วครับ ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นนาครับนี่ป่าอ้อยไรเดียวตรงนี้ สองสามปีนี่ใส่อ้อยครับ ละทำนามาใส่อ้อยแทนครับ ฉีดยากระโพดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ครบกำหนดฉีดแล้วครับ ทรงคืออยู่ครับนี่ ตอนนั้นครึ่งนะแข้ง ตอนนี้ก็เริ่มเพียงหัวเข่าแล้วครับบนหัวเข่าละ ตัวไหนงามๆก็เพียงเอวแล้วครับ ทรงคือแล้วครับนี่ คือข้าวโพด ครับพี่น้อง นี่ก็ต้นจีนแดงครับ หรือภาษากลางเขาเรียกหญ้ายางครับ เริ่มหนาเริ่มแข็งเขาก็พูดแล้วครับนี่ นี่ครับ หนาเปี้ยเลยครับนั่น แข็งเขาก็พูดแล้ว ครับพี่น้อง ฉีดข้าวนี่ก็นักยาหน่อยนึงครับ ทั้งยาฆ่าหนอน ผสมในน้ำไว้แล้วครับนี่ แล้วก็มียาฆ่าใบกว้างครับเพราะว่าจีนแดงเริ่มหลายแล้วครับ แล้วก็มีปุ๋ยทางใบครับฉีด ฉีดครั้งนี้ก็ชื่อฉีดครั้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง บางบ่อนก็พูดเพียงเอวแล้วครับ ฉีดครั้งต่อไปที่ฉีดไม่ไหวแล้วครับเพราะว่ายาผิวเข้านาแล้วครับ ลมแรงๆนี่ ยาพัดขึ้นนาครับ ฉีดครั้งนี้แล้วก็ปล่อยแล้วครับยาฆ่าหนอน อีกสักเจ็ดวันถึงสิบวันก็ประมาณสิบวันครับมาฉีดยาฆ่าหญ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็ปล่อยแล้วครับ แต่ทลายก็เอาแล้วครับพี่น้อง พอได้เติมก็เจ้าขี้ดื้อ ฉีดแล้วแล้วก็ไปอาบน้ำกินข้าวครับพี่น้องหาเจ้าขี้ดื้อกัน ยาเปียกไปครึ่งตัวแล้วครับนี่ อาบน้ำก่อนครับ